โอ้ เอ๊ะ ไอ้นี่ใคร
กูเห็นทุกคนอยู่ใกล้กันเว้ย
โอ
กูเห็นพอออร่าทุกคน
้โอ้ทุกคนเลยเฮ้ยมันซ่อมเครื่องนี้เราไปซ่อมเครื่องนู้นดีกว่าเจ
วิ่งไปเลยใช่วิ่งไปเลยเว้ย แค่วิ่ง
เออ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราใช้คาถาแยกเงาอะเชฟ
<laughs> คาเกบาชิโนจิสึ เอ้ยตัวนี้กูตีล้มไปแล้วนี่หว่าทำไมมันยังเดินได้วะใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวถ้ามึงอ้อมไปข้างหลังมึงก็กาเส้นกันมาเลยอะ
<laughs> ลัสกัน ได้เหรอวะเจอู
แม่งปั่นเครื่องเจอปั่นกันใกล้ใกล้
้ เฮ้ยบางทีเราอาจจะเสร็จแบบพร้อมกันเลยก็ได้นะแล้วฆาตกรก็งง เฮ้ยเจกูไม่ไหวแล้วอ่ะ กูไปละ
ทำไมวะมึงปวดขี้เหรอ
ไปเอาของไปเอาของไปเอาของ นี่ไงไหนกูขอสองรอบๆเลยสิ ฆาตกรตัวอะไรเอ่ย ตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลฆาตกร เฮ้ยกูเจอไฟฉาย เจอไฟฉายเจ
กูเจอเครื่องปั่น กูเจอเครื่องปั่น
เดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยวกูเอาไฟฉายส่องให้
มึงไปปั่นเครื่องอื่นเลยนะ
โอ้เนี่ยกูเอาไฟฉายส่องให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เปลืองชิบหายเลย
นั่นเด็ ฐาน ฐานมึงตาอะไรวะเนี่ย กี่แอมวะนั่นอะ
ตากบอะ
แอมเดียวละมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ตากบ
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันตึกตักตึกตัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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 
มึงวิ่งกลับมาทำไมมึงวิ่งกลับมาทำไม
ไม่เอาไม่เอาเจ เมื่อกี้กูเห็นไม่ใช่เห็นกูได้ยินเสียงแบบตึกตักตึกตัก
ใครวะ
กูไม่รู้
แล้วลุงบินอยู่ดีๆก็ร้องโอ้โอ้
ตอนนี้ใจกูสั่นมากๆเลย
อ๋อมันสุบ
ตอนนี้ใจกูสั่นมาก
มึงเห็นลุงบินเวลามันเดินไหมมันเดินเป็นจังหวะด้วย
ๆเดินไป step อ่ะเดินไป
มึงดูขามัน
step อ่ะ
เออ ดูขามัน
ไหนวะ
แบบปับ
เฮ้ย
เวลามันเดินอ่ะ
เฮ้ยมีการเดินแบบ step ว่ะ เฮ้ยนี่วนรอบ map นี้ยังไม่รู้เลยฆาตกรตัวอะไรเนี่ย มันหาเราไม่เจอหรือว่า เราหามันไม่เจอกันแน่วะ
สรุปเป็นตัวล่องหนเนี่ยว่ะ
<laughs>
<laughs>
แต่แล้ว เรียกฆาตกรหรือไงว่าทำไอ้เครื่องระเบิดเนี่ย โอ้ โอ้ my gosh เอา อืม เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอไปเล่นกับฆาตกรแป๊บนึงเออมึงทำระเบิดไปเลยไป ซ่อมให้ระเบิดไปเลยไป
ใช่เหรอ
ไหนว่ากูขอหาฆาตกรหน่อยสิมันตัวอะไรกันแน่วะ มันอยู่ในเกมหรือเปล่าวะ
อยู่ดีไม่ว่าดี
เฮ้ยนี่มันผีของแท้ได้ด้วยว่ะผีหายตัวได้เว้ยผีที่มองไม่เห็นไง ในกูขอหาหน่อยสิกูวนหารอบแมปเลยอะ กูกำลังวิ่งเลย
มึงวนมาจะเจอกูแล้วอะมึงวนจะมาเจอกูแล้วอะ
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ย ในกูขอหาหน่อยสิ เจอแต่อีกาโง่ๆเนี่ย ฮะ
กูได้แต้มปั่นจะเต็มแล้วเนี่ย
มันคือตัวอะไรแค่นั้นแหละ ฮะ ไม่มีเหรอ
ไม่
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีฆาตกรเหรอ
ไม่มีฆาตกรอะ
<laughs> What the fuck เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้า
เอ้า
ไอ้เอ้าไอ้เหี้ย
<laughs>
กูยังไม่ได้แต้มไล่ล่าเลยเชฟ
ไม่มีฆาตกรในเกมนี้เหรอ เฮ้ย
อะไรวะ
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ เฮ้ยมี
เอาแล้วเสียงฟ้าผ่า
ระเบิดมันระเบิดอะไรสักอย่าง ระเบิดโทเทมเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเจ็บได้ยังไงกัน <laughs> เพื่อนเจ็บได้ไงวะ
เชฟกูเปิดประตูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่ไหนไม่รู้อย่าออกไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เดี๋ยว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  ไม่มีฆาตกรในเกมนี้แต่เพื่อนดันเจ็บได้หมายความว่าไงวะ
มหัศจรรย์
เฮ้ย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  กูต้องการหาทางออกด่วน ประตูอยู่ไหน
อุ้ยเชี่ย
ประตูอยู่ไหน เอ้าไม่มีประตูเหรอ
มี
The fuck The fuck เออนี่ไงประตูกูเจอแล้ว แม่นึกว่าฆาตกรไม่มีประตูก็ไม่มีตามเนี่ย ว้าวไอ้เจมส์อยู่ไหน
อยู่ไปอีกประตูหนึ่งเจอหลุมด้วย
เอา โอ้
โอ้ย
อะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
เจอฆาตกรดิ
มีด้วยเหรอ
<laughs> มันไล่ตามกูอยู่เชฟ
ไหน
<laughs>
ไหนวะ กูกลัวด้วยเจ
ไม่รู้
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันเป็นตัวหายมันเป็นตัวหายตัวไว้เชฟ
ใช่เหรอ
เออ
ที่ไอ้ผีกองแก๊งกันนะ
เออ
ใช่เหรอวะ
กูว่ามันเห็นเราอยู่ตลอดเลยแล้วมันก็ยืนมองเราอะไรอย่างเงี้ย
น่าอ๋อได้ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วเอ็นเป็นตัวประโทนม เอ็นเป็นตัวประโทนม
เนี่ย
เอ็นเป็นตัวประโทนมอ๋อว้าวอีก โง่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 อีกเออกูไปละ <laughs> กูไปละ โอ้โห
หรือว่าแบบมันมองเราปั่นอยู่ตั้งนานแล้ววะ
เออว่ะ มันมองเราแต่ว่าเฮ้ยมันมองเราแต่ว่าอาจจะกด
แบบนี้ก็ได้
skill แบบ ยกเลิกหายตัวไม่เป็นไง น่าจะเป็นอย่างนั้น
mouse ไม่ดี mouse ไม่ดีอ่ะ
มองไม่ดี เฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วออกออก
mouse กากขนาดนั้นเลย เพื่อนแตกเพื่อนแตก
เอา
ไอ้ควายเอ้ย โอกาสมีให้ออกไม่ยอมออกไอ้สัตว์
อืม
กูควรด่าว่ายังไงดีเนี่ย อืมโง่จริงเลย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สามคนไม่เชฟสี่คนไม่เชฟ
ไหน
เนี่ยรอบนี้เลย
โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้
โอ้
ตามมา
ไปเลย
เพื่อนหลง ไอ้นั่นไง
ไปเลย
แม่ติดแรง
อีเค
กูปั่นตรงนี้มันไม่ปลอดภัยวะ
เปลี่ยนข้างได้นะ ห่วงจุ้ยเหรอห่วงจุ้ยเหรอ
เฮ้ยเฮีย
ด้านไงด้านไง ด้านไง
สะดุ้งเลยสัตว์
กูซ่อมต่อ
เอาเฮีย
<laughs> กูซ่อมต่อ เฮ้ยจุกกูจุกกูจุก โอ้โอ้ เออนี่
เอาแล้วเพื่อนเอาแล้วยืนนี่กันเฮียเลย
นี่กูจุกกูจุก เพื่อนแม่งโดนตีแล้วก็ยังซ่อมอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเจ็บกัน3 คนแล้วเหรอ
นั่นดิ กูว่า
ซ่อมต่อให้มันเสร็จๆเด้
ห้องเดิมอ่ะเชฟ
ห้องเดิมจะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องมาละไม่ต้องมาละ
กูลองวิ่งไปอย่าเพิ่งอย่า
ไม่ทันแล้วจ้า ไม่ทันแล้วจ้า เอา ซ่อมกูเออจำไปเลย เฮ้ยมันมาแล้ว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 อ๋อ
ผีกำลังวิ่งไปโน้นเลย
อ๋อตาถั่วไอ้ยี่นี่ตาถั่ว เฮ้ยมันมาอ๋อเฮ้ยอุ้ย อีดำ อีแบล็ก อย่า อย่าเมโร่ ฮือ ฮือ
เอา อีควายเฮ้ย
อืม ว้าวไปละ ไปละจ้าขอบคุณที่เป็นแท้งให้ เออ
ไปเหี้ยแตก
ฮะ
เอ้า
แตกเลยเหรอ
คือ มันมาช่วยแล้วมันไม่รู้ตัวเลยไงว่าตัวมันจะแตก
มันอาจจะโง่ก็ได้เว้ย
โอเคมันโง่
<laughs>
ค่ะมึงช่วยค่ะมึงช่วยตอนแรกอ่ะ มันยืนเฉยเลยอะ
เฮ้ยมันมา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  อีนี่ กูไปละ กูไปละกูไม่อยู่ละ เฮ้ยมาหากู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  กูจุกกูจุกกูจุก เอ้า โอ้แม่งวาร์ปมา ปัดโท ไต่แล้ว ฮ่า
อะไรกันครับเนี่ย
ฮ่า
ร้องสะดังเชีย
เมื่อกี้กูร้องแบบฮ่าฮ่า มันไปแล้วมันไปแล้วเจนไปแล้วไปแล้วไปแล้วช่วยช่วยเออนั่นแหละ
คาเคโนจิสึ
แกเก็บมาชิโนจิสึ เอา
มันเฟดแล้วมันเฟดแล้วมันเฟดแล้ว
จุกกับตึกไง มันวาร์ปขึ้นตึกไม่ได้เว้ย
กูได้ ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จว่าวิศวกรแล้วเหรอเชฟ
วิศวกร เฮ้ย เฮ้ยมันมาหากูเจอได้ไงวะ เออ
มันฟังเสียงเว้ย
เออ นี่ไอหูฟังราคา12,000ไม่ได้แล้วเว้ย อ๋อ อุ้ย เจ
ใช่ตรงแตกเชฟ
เฮ ล เฮล อ้าว
อ้าว <laughs>
กูแตก เจกูแตกมึงก็ต้องแตกตามกูไป